อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้หลังจากจบลีกเจ้าอมกาซอรัสนะครับพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวัน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่แพ็ครายวันกันเลยนะครับ มีลีกใหม่เข้ามานะโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตีแพ็ครายวันก่อนก็มีอยู่สองแพ็คก็เป็นแพ็คใต้น้ำกับแพ็คเจ้าไมโครเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่แพ็คใต้น้ำกันก่อนเลย อย่างนี้เราก็ใช้ตัวน้ำตื้นเลย เอา น้ำตื้นแถวนี้แหละเอาเอานี้ก่อนด้วยกัน แล้วก็ เมกาโลดอนปิดท้ายนะครับ โอเค มา ชนะทางล้วนนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวน้ำลึกนะเราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้มจะตีไหม ไม่ตีนะครับ เราก็ชาร์จต่อ เขาป้องกันหนึ่งเอาไปชาร์จหนึ่ง กลายเป็นสามนะ แล้ว ไม่ตี เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไป เข้าหนึ่ง ตอนนี้เขามีห้าแล้ว ห้าแล้ว ตีมาแค่สาม ไม่เป็นไรนะครับเรายังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ใส่เลยเหลือสองแต้มใช่ไหมก็ต้องตีเผื่อสองไปเลย ชาร์จไป ห้าแต้มเข้าสามงี้เรียบร้อยไป นอนซะ ตัวที่สอง มีสี่จะตีเราไหม ตีมาแค่หนึ่งเหรอ เอ่อเหลือสามใช่ไหม เดี๋ยวเราก็โจมตีเลยแล้วกันสักสี่แต้มเนาะ แล้วก็ชาร์จ อือหือเข้าสอง ยังไม่นอนอ่ะ เหลือติ่งหนึ่ง ตอนนี้เขามีห้า น่าจะตีเรา สี่โอเค นอนล่ะ ไฮโน ลงมาแก้แค้นให้หน่อย เดี๋ยวก็ขอชาร์จสี่เลยแล้วกันแล้วก็โจมตีสามไป เข้าสองนี้ก็เรียบร้อยสี่ไปนอน ตัวสุดท้ายแล้วจะทำอะไรก็ทำมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเมกาโลดอนลงมากัด ตีมาสาม ยังยังไม่นอน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวเมกาโลดอน ลงมาแล้วก็จัดท่าไม้ตายเจ็ดแต้มไป เข้าหก คำรามใต้น้ำ หมุนตั้งหลัก ตั้งหลักแล้วก็วกมา พุ่งมา กัดซาเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกของการตีแพ็คใต้น้ำนะใช้เมกาโลดอนปิดเกม นี่ถ้าจบสวยอีกแล้ว รับดีเอ็นเอม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อกันรอบสอง เอ่อรอบสองเราก็ต้องใช้เต่าเนาะ ใช้ตัวแนวปะการังแล้วก็ ไฮโนแล้วก็เต่า มา คาดว่ามันจะเปลี่ยนตัวน้ำลึกมาชนกับเต่าเรานะ เราก็ขอชาร์จก่อน ของเขามีสองแต้ม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวนะครับตัวน้ำลึกมา แล้ว ตีมาหนึ่งเลย ครึ่งหลอด ตอนนี้เรามีสามก็ขอ ชาร์จอีกหน่อยแล้วกันป้องกัน ก็ชาร์จไป สองแต้มนี้ ตีไหม ตีมาแค่หนึ่งนะ ไม่เข้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเจ้าไฮโนมาเลย เขาเหลือหนึ่งแต้มก็ต้องตีเผื่อ ไปสี่แต้มเลยเข้าสามเรียบร้อยไป นอนซะตัวแรกไปนอนละ เหลือแต่ตัวน้ำตื้นนะครับของเขานี่เจ้าเมกาเชลอนนะของเขา ตีมาสาม เราก็นอนดิ เต่า ตัวแรกของเรากลับมาลงสนามอีกรอบนะครับ เราก็จัดเลย แล้วก็ชาร์จไปสามแต้มไปนอนซะ เมกาเชลอนเหรอ ตัวสุดท้ายนะครับเจ้าอีเดตัส เออตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปั้นเลยนะปลดล็อกมาแล้วตีมาสี่ นอนครับเต่า ไม่เป็นไรเรายังเหลือเต่าอีกหนึ่งตัว แถมเขาไม่มีแต้มเหลือด้วย เดี๋ยวเราก็จัดเลยครับห้าแต้มไป ห้าแต้มเต็มๆไปนอนเจอยกล้อหลังไป โอเคก็ชนะไปนะครับในรอบที่สองของการตีแพ็คใต้น้ำ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบนะครับไปรอบที่สามกันเลยดีกว่า เป็นตัวผสม แล้วก็เต่า แล้วก็เมกาเชลอนมั่งสิ มา ดูซิว่าจะได้ใช้ เมกาเชลอนปิดเกมหรือเปล่านะ เราก็ชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม เปลี่ยนตัวไหม ปกติจะเปลี่ยน เอ้า ตีมาเลย ตีมาเลยอย่างนี้ อ้าว เดี๋ยวเราก็จัดเลยดีสองแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะอย่างนี้เกมเร็วเลย ตัวแรกตัวกันเลย มา สองแต้ม คาดว่าเขาจะตีมาสองนะ ตีมาสองจริงด้วย นอน หอยปลาหมึกเรานอน พี่เตา ลงมา ต้องตีสามแต้ม แต่เรามีสี่แต้มได้เลย เหลือเฟือ แล้วก็ชาร์จไป สามแต้ม ไปนอนซะ นอนไป ตัวสุดท้าย ตัวน้ำลึกชนะทางเต่าแล้วนะ ก็คาดว่าจะตีมาสามเลย ตีมาสามนะครับ แต้มหมด นอนสิเต่าเรานอน เมกาเชลอน ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตาย แต่มีห้าแต้ม เขาไม่เหลือ เราก็ใส่เลยห้าแต้มไป ห้าแต้มนะ ฝับ ฝับ เรียบร้อย ใช้เมกาเชลอนปิดเกมไปได้นะครับ นี่ พุ่งพุ่ง ถากจบสวยเลย รับดินเอม่วงห้าสิบครับ ไปต่อรอบสุดท้าย เอ่อ รอบนี้ เอาตัวแนวปะการัง แล้วก็ อืม เอ๊ะ ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราใช้หอยปลาหมึกตัวแรก แล้วก็เต่า แล้วก็หอยปลาหมึกดีกว่านะครับ อย่างนี้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนตัวลงมา น่าจะดีกว่า หอยปลาหมึกเราชนะทางตัวแนวปะการังของเขาอยู่แล้ว เราก็ชาร์จก่อน คาดว่าเขาจะเปลี่ยนตัวมานะครับ สองแต้มเปลี่ยนจริงๆด้วย แล้ว ไม่ตี เราก็ขอป้องกันชาร์จนะครับ ตอนนี้เขาสองแต้ม ไม่ตีอีกนะ เราก็ขอชาร์จสี่เลย เขาป้องกันสอง มีสามแต้ม ตีไหมสามแต้มนี้ ยังไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสอง อื้อหือ เข้านิดเดียวนะ ตอนนี้มีห้าแล้ว ตีมาห้าเลยไหม ตีมาห้านะครับแต้มหมด นอนสิครับหอยปลาหมึกเรา พี่เตา ลงมาเก็บตัวน้ำตื้น ก็ต้องจัดเลย สามแต้มเอ้ยสองแต้มพอแล้วก็ ป้องกันชาร์จไป สองแต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวแนวปะการังมีสี่ ของเราไม่น่ามีปัญหานะครับมีตัวน้ำลึก ปิดท้ายไว้อยู่ เดี๋ยวเราก็ขอโจมตีเลยห้าแต้มไปเลยแล้วกันไป เข้าสามเรียบร้อยนอนไป ตัวสุดท้ายของเขาแล้วเจ้าโลมา มีหก จะตีเท่าไหร่ก็ตีมามา ตีมาห้านะครับ นอนสิครับพี่เต่าเรา หอยปลาหมึก ลงมาจัดท่าไม้ตายให้เขาหน่อยจะเจอเปลือกหอยพุ่งเสียบไป เจ็ดแต้มป้องกันหนึ่งไม่พอ ตั้งหลัก พวงแล้วก็ ไปทิ่มสาเรียบร้อย ก็ชนะไปทั้งสี่รอบนะครับของการตีแพ็คใต้น้ำนะ ก็ชิวๆเลย นี่ สุ่มตัวจะได้ตัว อะไร อืมได้เจ้าเต่านะครับและตัวระดับ super rare สะสมแต้ม Clash of Titan ตอนนี้สิบเจ็ดแต้มแล้วนะครับ ไปต่อแพ็คนี้เลยแพ็คไมโคร อ้าวตัวกินพืชเราก็ใช้นี่เลย กิก้าไปเลย ดีไหม เป็นเจ้าไมโครนะ ก็ใช้กีก้านั่นแหละ แล้วก็โมโนไปสองตัว มา ชิวๆเลยดูซิว่ากีก้าตัวเดียวจะเก็บได้หมดไหม ลงโอ้ยเขาเริ่มก่อน ตีมาหนึ่งเลยเยี่ยม ของเราลงมาก็จะมีสองแต้มเราก็ตีแค่แต้มเดียวพอแล้วก็ชาร์จไป หนึ่งแต้มก็เพียงพอไปนอนแบบรวดเร็วเลยแพ็คนี้สามรอบด้วย ตัวที่สอง ตีมาสองเลยนะเขาไม่กักเลยอะ เดี๋ยวเราก็จัดแค่หนึ่งแต้มแล้วก็ป้องกันชาร์จไป หนึ่งแต้มไปนอนซะ แป๊บแป๊บตัวสุดท้ายของรอบแรกแล้ว มีสาม ตีมาสามไหม ตีมาแค่สองอ้าวอย่างนี้ก็ ยืนหยัดได้อยู่ กิก้าตัวเดียวเก็บได้หมดเลย ไป เข้าสามแต้มไปนอนซะเรียบร้อยกิก้าไคโลเก็บได้ทั้งสามตัวนะครับนี่ รถถังหุ้มเกราะ รับดินเอม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อรอบสอง โอ้ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเจอกับตัวกินเนื้อของเขานะ คูลาเลยละกัน แล้วก็ เพโต โอเคมา ใครเริ่มก่อนเนี่ย เขาเริ่มก่อนนะครับ สองแต้ม ตีมาหนึ่ง คล้ายๆรอบเมื่อกี้เลยนะ คูลาเราก็จัดหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง หนึ่งแต้มไป นอนซะเจ้าอยู่ไทยแลนด์นัท เจ้าทีเล็กของเขานะ ตีมาไหมสองแต้มเนี้ย ตีมาแค่หนึ่ง อย่างนี้เราก็ต้องตีไปสองแต้ม แล้วก็ชาร์จเลยไป เข้าหนึ่งแต้มนอนไปทีเล็ก ตัวสุดท้ายก็เป็นเจ้าทีเล็กอยู่นะครับ มีสาม ตีมาแค่สอง สบายสบายคูลาตัวเดียวเก็บได้หมดเลยเหมือนกัน เราก็จัดเลยสี่แต้มไป สามแต้มเข้าไปเต็มเต็ม เรียบร้อยนะครับก็ใช้เจ้าคูลาเก็บไปได้สามตัวเช่นเดียวกับเจ้ากีก้าไคโลเลย ได้ดินเอ็มม่วงห้าสิบต่อรอบสุดท้าย อรอบนี้เขาเก่งขึ้นนะเราก็เอาเจ้าคาโปเลยแล้วกันตัวแรก คาโปกับบาเกเฮอร์แล้วก็นี่ มา อ่ะครั้งนี้เราเริ่มก่อนนะครับชาร์จก่อน ของเขาสอง แล้วตีมาสองด้วย โอ้เกินครึ่งหลอดนะเนี่ยตีค่อนข้างแรง เดี๋ยวเราก็จัดเลยสองแต้มแล้วก็ชาร์จเลยแล้วกันเนาะมา สองแต้ม รอบนี้ตัวเดียวยืนไม่อยู่ มา แอคโคของเขาลงมาเลยมามา มีสอง ตีสองไหมน่าจะตีสองแหละ ตีมาสองนะครับ นอนสิครับครับโอบาเกเฮอร์ของเรา ก็จัดเลยสองแต้ม แล้วก็ ชาร์จไปเลยแล้วกันมาสองแต้ม ไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้าทานี่ มีสาม ตีมาสามโอ้โหนอนดิ ไม่เป็นไร เจ้าออสตาโปลงมา ก็จัดเลยหกแต้มไป ตั้งหลักแล้วก็ไปกัดเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่สามของแพ็คนี้เนาะ ก็ รับแพ็คเลยเจ้าไมโคร ป่าอ้าวได้ดินเอม่วงเงินเขียวเยี่ยม เจ้าไมโครนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะเลยแพ็คตีง่ายด้วย ได้มาแล้วปลดล็อกหลายรอบแล้วนะเจ้าตัวนี้ ตอนนี้ก็สิบแปดคะแนนนะครับสำหรับแต้ม Clash of Titan รับ ดี เอ็น เอ แดง ก็เรียบร้อยไปสำหรับแพ็ครายวันวันนี้สองแพ็คเนาะก็เป็นแพ็ค ตัวใต้น้ำกับแพ็คเจ้าไมโครนะครับก็สบายๆชิวๆเลยจะได้สะสมแต้ม Clash of Titan แบบ รวดเร็วได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ